โอ้บ่าวเปาเห็นอย่างน้อยจ้า
โอ้ยว่าจะมาตึกแหครับ
โอ้ยทำไมว่าไทยล่ะบัดนี้
โอ้ยผมต้องหัดเว้านะเพราะผมอยู่ในอาเซียนแล้ว
<laughs> โอ้ยอยู่ในอาเซียนแล้วต้องหัดเป่าไทยว่าซั่น
ครับผม
เออเฮ็ดดีวะ
ต้องหัดเว้าไทยนะครับ
เอาบาทนี่
เผื่อเอฟ ซี ผมมีแบบว่าคนที่อยู่ภาคกลางเออที่ที่เขาเจ้าฟังลาวบ่ออกนะครับ
เออ ที่ข้าเจ้าเพิ่นว่าโอ้
ที่เขาเจ้าฟังลาวบ่ออกผมก็ต้องหัดเว้าไทยนะครับ
<laughs> เอา
วันนี้ผมจะมาตึกแหครับผม
ครับวันนี้จะมาหาปลานะคะ เพราะว่าลูกชายของเรากินข้าวแล้วค่ะ
อ่า
น้องคุณเขากินข้าวแล้วนะคะ โอ้ดูสิพี่น้องเอ้ยเบิงเบิงเบิงเขากับพ่องามอืมใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเนาะค่ะมื้ออื่นเนี่ยแหละสิทำการแสดงคุณเด้เออ
เราจะตึกเป็นอันอันแรกนะครับผมเราจะเราจะตึกก่อนบาทแรกเทียแรกนี่แหละ
ฮะ <laughs> โอ้ยอันทำไมรู้สึกมันเจ็บกกลิ้นจังเลยอ่ะ
ไม่เจ็บหรอกครับผมเมาไทยซัดอยู่นะ
<laughs>
ผมจะตึกบาทแรกลองดูว่ามันจะได้ไหมมันจะได้บ่นะครับ
โอ้ยอยากหัวเด้ว่ะเออเอาเอาลองเบิ่งเอาปลานินเด้อถ้าว่าปลานินปล่อยคืนหม่องเก่า
มันเลือกได้เหรอมันเลือกได้เหรอ
<laughs> ขอดูสายตามาอีกด้วยไป
มันเลือกได้เหรอเลือกได้เหรอ
ไม่เห็นนะขออีกที
มันเลือกได้เหรอ
<laughs> เลือกได้โพดปลาป้อยกะดอ
มันมันงมเอาดีไหม
ฮะ
เขาจะมุดมุดงมเอา
โอ้ยน้ำสำนั้นเธอก็จะไปมุดเหรอ
เขาไม่ต้อง เขาไม่ต้องห้าวเอานะ
ฮะ
เขาไม่ต้องห้าวเอาหรอก
โอ้ยน้ำสำนั้นเธอก็จะมุดเหรอฮะ
ไม่ฉันจะงมเอา
เออเธอก็ต้องงมสิมันไม่เลิกเลย
คิดดูแล้วก็ไม่ต้องงมก็ได้ลองลองดูก่อนนะ
<laughs> ฉันว่านะฉัน
เอ้า
อะไรอ่ะ
ปลามันเต้นออกเหียแล้ว
โอ้ยเธอก็ไม่ดูเนาะ
ไม่ใช่ว่ามันรอดกันดังเหียฉันบอก
โอ้ตายแล้วฉันก็งงกับเธอมันจะได้พอสามโตไหมล่ะนี่
เออต้องลองดูตะเกาสันวานเนี่ยมันได้เลยนะใช่
คน เหรอ ได้แบบไหนอ่ะ
มันเต็มเหียมาอันนี้เลย
อะไรเต็มแหใบไม้เหรอ
ที่เงียแล้ว
อ๋อที่หญิงเหี่ย
ใช่อุ้ย
ปลาไม่มีเหรอ
เออมันเต้นดึกๆอยู่นะ
มันเต้นหรือเหรอ
เออมันเต้นดึกๆอยู่
มันตามตึกตึกอยู่ใช่ไหม
มันตำอยู่มันตำอยู่มันเต้นดึกๆอยู่นั่นเนี่ยโอ้
<laughs> อะไร
อุ้ย อุ้ยปลากด
โอ้ปลากดมันต้องกินแล้วแหละ
อุ้ยปลาตายเบียฉันว่ามันกินไม่ได้หรอกปลาตายเบียฉันน่ะ
กินได้ฉันว่ามันกินได้นะเห็นไหมฉันบอกแล้วมันไม่ไม่ไม่มีปลานิลล่ะเธอ
โอ้ปลานี่มันหลุดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยลูกชายฉันจะได้กินอะไรล่ะฮะ
ฉันไม่รู้
ตายแล้วฉันบอกให้เธอเอาปลานิลโอ้ยปลานิล
โอ้
เธอมาทำไมปลาตายเบี่ยของเธอน่ะ
เธอจะมาเรียกเอาไม่ได้นะปลาตายเบียฉันฉันจะปล่อยลูกอ้าวอยากจะตอดที่
โอ้ยตายแล้วฉัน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 เนี่ยนะทั้งเก็บกกหูทั้งเก็บกกลิ้นเลยนะ
ฉันย่านปลาตอดฉันนะ
โอ้ยไม่ไหวเลยอะไรก็ไม่รู้คุณเอ้ยมีแต่ปลาตะเพียนกับพี่น้องค่ะปลาตะเพียนปลาอีกำอ้ายเป็นไงปลานิลลูกชายฉันทำไมตัวใหญ่จังเลย
เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่ตัวนี้กินไม่ได้
ฮะ โอ้ยดูสิพี่น้องปลานิลลูกชายค่อยทำไมตัวใหญ่จังเลย
ผมเอา ไปเอากระคู่มาให้หน่อย
สงสัยเป็นลูกมา เธอจะเอาปลาอะไร
ฉันเอาปลาตะเพียนไปเอาปลาเอากระคู่มาใส่หน่อยเดียว
โอ้ย ไม่เข้าใจเลย ไม่รู้จะไซส์ทำไมทำไมชอบไซส์
หรือใช้หน่อยขั้นขึ้นไปดู
โอ้ย
เอาปลาตะเพียนมาโอ้เอากระคู่มาเอากระคู่มา
ฉันไม่อยากถ่ายแล้วแหละแบบนี้ ฉันจะเหลียนไปหาลูกชายแล้ว
ไปเอากระคู่มา
โอ๊ยจะมาขึ้นเสียงทำไมเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
ฉันบอกแล้วผัวเนี่ยอย่ามาสั่งฉันนะฉันไม่ได้ชอบนะ
ฉันจะ ถีบเธอลงน้ำนะ
เงยเบ้าดีเถอะเบ้าแบบนี้เหรอน้อยนอกเฮ้ย